Hot Shot Special Scoop. เพลงขลุ่ยพลิ้ว วิวแว่วแผ่วละห้อย เพื่อนทยอยดอกไม้วางวางวิถี สุดอาลัยในชีวิตอุทิศพลี ลูกแม่มีคนเดียวแสนเปลี่ยวใจ พ่อเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ สิ้นชีวาททำหน้าที่ที่ปักใต้ สองพ่อลูกสู่สวรรค์มันคาลัย ด้วยรักไทยเทิดองค์พระทรงธรรม คืนนี้มีดาวน้อยลอยโดดเดี่ยว บนฟากฟ้าดวงเดียวแต่หัวค่ำ ก่อนเพลงขลุ่ยจะลาลับดับลำนำ ขอฝากคำฝากคนดีศรีอยุธยา ก่อนเพลงขลุ่ยจะลาลับดับลำนำ ขอฝากคำฝากคนดีศรีอยุธยา Hot Shot Special Scoop.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการแหกคอกฟอกข่าวประจำวันจันทร์ที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องไปร่วมกันนะครับไปไปส่งดวงวิญญาณของวีรชน
พรุ่งนี้ น้องนาย
น้องวสุ
น้องนายชื่อเล่น
ชื่อนายใช่ไหม
ครับ
สุฉันทบุตรสุฉันทบุตรเป็นนามสกุลของของคุณหมอหานนะ
จบ หมอหารคือ
หมอหานก็คือคุณหมอผ่าตัดมือหนึ่งของยโสธร
โอ้เหรอฮะ
ก็คุณหมอหานเป็นสามีของพี่ประภาสีประภาสีสุฉันทบุตรพี่ประภาสีได้เป็นคนสุราษฎร์
อ๋อ
สุราษฎร์ธานี
มี
หมอหานก็เป็นคนเพิ่งทราบว่าหมอหานเนี่ยเป็นผมเข้าใจว่าเป็นคนแถวแถวพระกาที่ไหนก็เป็นคนใต้
โอ้เหรอครับ
ครับ
วสุสุฉันทบุตรเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุปะทะสนามกีฬาไทยญี่ปุ่น
ดินแดงครับ
ฝากครอบครัวจี้หาตัวคนลั่นกระสุน
อืม
สั่งการขณะที่โลกไซเบอร์แชร์ข้อความจากเพื่อนร่วมรุ่นถึง ผบ.ตำรวจ เหตุวสุเสียชีวิตนะครับ
ครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่า ยี่สิบแปด ธันวาคมเนี่ยโลกของไซเบอร์ได้มีการแชร์จดหมายส่งถึงอดุล
แสงสีแก้ว
ผบ. ตำรวจ ซึ่งระบุว่าเป็นข้อความของเพื่อนวปอ
อืม
รุ่นเดียวกับอดุลแชร์เข้ามาในกลุ่มไลน์
ครับ
กล่าวถึงเหตุการณ์ที่วสุสุฉันทบุตรผู้ชุมนุมคปท.ถูกยิงเสียชีวิตที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
ครับ
ในจดหมายดังกล่าวระบุว่า คุณวสุเนี่ยเป็นลูกในตำรวจ ที่เคยช่วยประเทศชาติ ที่ปัตตานี
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตจากเหตุความรุนแรงในพื้นที่มาครั้งนี้ คุณวสุก็ มาถูกยิงเสียชีวิตอีก หากพวกตนไปชุมนุมบ้าง จะถูกตำรวจยิงตายแบบนี้ไหม
อืม
ในโลกไซเบอร์ก็ส่งกัน
ครับ
ก็บอกว่าเรียน คุณอดุล ด้วยนะคะ หลานชายวสุเนี่ยเป็นหลานของคุณหมอหาน ชื่อวสุสุฉันทบุตร เป็นลูกในตำรวจเหมือนกัน ที่เคยช่วยประเทศชาติ อยู่ปัตตานี
ครับ
ถูกยิงตายเมื่อคืนค่ะ โดนเส้นเลือดใหญ่ในช่องท้องเลือดออกมาก ใช้เลือดไปประมาณร้อยกว่าถุง ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตได้ เสียชีวิตที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎตอนตีสี่เมื่อคืนค่ะ คุณผู้หญิงก็ มีหนังสือถึงคุณอดุลนะ หลานเป็นเด็กดี ร่างกายสูงใหญ่ เลยเป็น hardcore ปกป้องผู้ชุมนุม พ่อของหลานเป็นพี่ชายคุณหมอหาน
อืม
เสียชีวิตขณะปฏิบัติราชการที่ปัตตานี หลานเป็นเจ้าของกิจการของตนเอง เรียนจบปริญญาโทการตลาดออสเตรเลียค่ะ แอะเพิ่งทราบเมื่อเช้า confirm กับพี่สะใภ้แล้ว โรงพยาบาลเขานัดให้ไปชันสูตรที่แผนกนิติเวช และรับศพวันนี้สี่โมงเย็นนะ
แอ้ก็คือภรรยาของคุณหมอหาน
อ๋อครับ
ที่เคยลงสมัครสสพลังธรรมคู่กับผมนะ แล้วก็ใช่แล้วก็อาจารย์
อย่างนั้นเหรอฮะ
อาจารย์อะไรล่ะ ทำไมเวลานี้ลืมกัน
อ่ะ เขาบอกว่าคุณอดุลผบ.ตำรวจคะ ลูกชายในตำรวจที่ช่วยชาติมาตลอดชีวิต เป็นลูกชายคนเดียว อยู่เป็นเพื่อนแม่ เมื่อพ่อจากไปแล้ว จะว่าไงดีคะ พวกเราไปชุมนุมกัน จะโดนตำรวจยิงตายแบบนี้ไหมไหมนี่
อืม
นอกจากนี้ยังมีการแชร์ข้อความที่ระบุว่าเป็นสารจากครอบครัวของนายวสุแสดงความขอบคุณผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจ หลังจากที่ คุณวสุหรือนายเสียชีวิต อย่างไรก็ตามทางครอบครัวยังไม่ประสงค์ รับความช่วยเหลือใดที่เกินกว่าการที่ปฏิบัติงานตามหน้าที่อย่างโปร่งใสจริงใจจริงจังพร้อมกับเรียกร้องให้หาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้ ทั้งผู้ที่ลั่นไกกระสุนและก็ผู้ที่สั่งการด้วย ด้านนางทิพย์อาภา ผู้เป็นแม่ของคุณนายกล่าวว่า บุตรชายเป็นคนร่าเริงแจ่มใสเป็นที่รักของเพื่อนๆ และคนสนิทชอบเสียสละเพื่อส่วนรวม มีอุดมการณ์สูงรักความยุติธรรม ส่วนกิจกรรมทางการเมืองก็จะนำเงินส่วนตัว ซื้อขนมซื้อน้ำดื่มไปฝากผู้ร่วมชุมนุมและคอยช่วยเหลือผู้ที่ถูกแก๊สน้ำตาหรือถูกทำร้าย ตนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ลูกชายคนเดียวจากไปก่อนวัยอันควร แต่อีกมุมตนรู้สึกดีใจที่ลูกชายได้เข้าร่วมชุมนุมเพื่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศ
อืม
ส่วนเงินทั้งหมดที่ประชาชนนำมาช่วยเหลือในวันงานตนจะมอบให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎ สภากาชาดไทยและอีกส่วนจะมอบให้กับหน่วยกินพีซโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น คุณแม่
ครับ
ผู้เสียสละ
ก็พรุ่งนี้นะครับสี่โมงเย็นก็จะทำการฌาปนกิจศพของ น้องน้องนาย หรือก็น้องวสุสุฉันทบุตรนะครับที่ วัดพระศรีมหาธาตุ ที่บอกว่าเมื่อกี้นี่พี่แอ๊นี่ เป็นภรรยาคุณหมอหาร
ครับ
ก็เพิ่งทราบว่าพี่ชายของ คุณหมอหารเป็นพ่อของน้องวสุ แล้วก็เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นนายตำรวจ
ที่ปัตตานี
ครับช่วยเหลือประชาชนที่จังหวัดปัตตานี พี่แอ๊เคยลงผู้แทนกับผม มีพี่แอ๊แล้วก็อาจารย์เกียงศักดิ์บุญทวี แล้วก็สมบูรณ์ทางโบราณนะครับจากข่าวโน้น พอพอได้ยินว่าว่านามสกุลสุสันทบุตรปุ๊บผมก็นึกถึงอ้าว
เนี่ยท่าน
มัน นามสกุลหมอหารนี่
ครับ คนดีๆเนี่ยจากไปอย่างเช่นท่าน เอ่อท่านสารวัตรจ๊าบเนี่ย
ครับสารวัตรจ๊าบ
คือที่สุดก็เป็นเรื่องของคนเป็นเรื่องของคนที่ โกงกินนะฮะจะต้องการรักษาอำนาจ
ครับ
และผู้ที่เข้าร่วมกระบวนการโกงกินด้วยเนี่ยท่านท่านครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐองค์กรอิสระข้าราชการนะที่ร่วมกระบวนการโดยเฉพาะที่ผม
ครับ
พูดคุยอยู่เสมอก็คือ
อืม
พวกกกต.นะครับแล้วก็ พวกปปชเอ่ยหรือใครต่อใครเอ่ยเนี่ย ไม่ทำหน้าที่แล้วก็ตำรวจก็ต้องมาปกป้องหน้าที่ของเขาเพราะเป็นคำสั่งของเขาก็เห็นใจอะฮะแต่ว่ากกตวันนั้นนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยเมื่อประชาชนจำนวนมามากๆปุ๊บก็ต้องหยุดก่อน
ไม่ทำ อืม ครับ เขาน่าจะ เขาน่าจะสำนึกได้
ครับแต่นี้ก็จะดันทุลังจะต้องรับให้ได้เป็นคำสั่งบัญชาของใคร อย่างเงี้ยครับท่านผมก็ไม่เข้าใจผู้ที่รับผิดชอบบ้านเมืองจะต้องให้คนไทยต้องมาฆ่ากันอย่างนั้นเหรอ และที่สำคัญยิ่งเห็นภาพอัน โหดร้ายของตำรวจต้องมาทุบรถ นักข่าวทุบทุบรถอาสาพยาบาล ทุบรถประชาชนผู้ที่รักความยุติธรรม บ้านเมืองนี้อยู่อยู่ยากนะ
และและวันนี้ยิ่งข่าวเศร้านะ ผมเพิ่งไปทราบมากกตแต่ไหนแต่ไรเราสามคนเคยพูดว่ากกตนี่ ห้าคนนี่
ครับ
คนของบรรหารคนหนึ่ง
ครับ
คนของนางอ้อคนหนึ่ง คนของสุวัฒน์คนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งก็มาจากสงฆ์มาจากศาล
ครับ
อีกคนก็เป็นยาดำก็คือคุณ อะไรนะที่มาจาก เอ็น จี โอ นะอาจารย์ อะไรนะ
เออ
อะไรชัยอ่ะ
ครับ
คนนั้นแหละ
อืม
และก็บังเอิญท่านได้ดูท่านเป็นท่านเป็นได้ดูแลด้านงานด้านเกี่ยวกับการการเลือกตั้งด้วยนะ
อืม
พอมาวันนี้ที่น่าเศร้าก็คือเขาบอกว่าไอ้จริงๆผมเข้าใจผิด เขาว่าของคนบรรหารนี่ของของไอ้ทักษิณจริงๆนะ มันฟาดกันไปได้สาม และอีกหนึ่งเนี่ยเขาของสุวัฒน์
ก็ ก็เราก็รู้กันอยู่ครับท่าน
เป็นเป็นคนของประชาชนจริงๆแค่คนเดียว และคนเดียวจะไป
สุทธิชัย สุทธิชัยท่าน
จะคนคนเดียวจะไปทำอะไรสู้กับเขาได้ และตัวคนคนเดียวก็น่าจะน่าจะยังรู้นะ ขนาดตัวเขายังนั่งฮอหนี แล้วทำไมแค่นี้ไม่สำนึกล่ะ หรือว่าฟาดอะไรเขาเขาไปแล้วกินขนมปังไปหมดแล้วหรือยังไง
ที่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันในระบอบประชาธิปไตยแบบนี้ท่านอ่ะ ถ้าในหลักสากลแท้จริงแล้วเป็นระบบที่ห่วยที่สุดเลยนะประชาธิปไตยเนี่ยท่าน
ครับ
ถ้าเราได้พระราชาที่มีคุณธรรม
อืม
อย่างเช่นทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย
ดีที่สุดในโลกแหละ
แต่ปรากฏว่าเราก็เอาระบอบประชาธิปไตย ที่เอาขอโทษทีอ่ะใครจะดูถูกคุณตั้นวิพากษ์วิจารณ์คุณตั้นจิตสอน อย่างไรก็ตามผมคิดว่าคุณจิตสอนเนี่ยจิตพัฒน์ใช่ไหมฮะ เอ่อคุณตั้นนะฮะเขาพูดถูกคิดถูกก็คือความคิดความอ่านมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ก็ทำให้อีกคนหนึ่งเนี่ยที่อยากได้อำนาจเขาไปหลอกลวงคนชนบทอ่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องจริงอะท่าน
ไปหลอกสิ
ไปหลอกลวงท่านก็รู้ผมก็รู้
อืม
เราก็รู้อยู่ที่สุดเขาก็มันมีความเชื่อกันเรื่องพวกพ้องกันอยู่
อืม
เมื่อเชื่อกันเรื่องของพวกพ้องก็เอาตามนั้นน่ะที่สุดปุ๊บมันก็ได้คนที่มีอำนาจที่เป็นคนไม่ดีเข้ามาบริหารการแผ่นดินคราวนี้เจ้าหน้าที่กกตที่รับผิดชอบเรื่องนี้
ใช่ อืม
ท่านเราก็รู้อยู่คุณทักษิณเนี่ยแกต้องควบคุมสวท่านก็ทราบ
ใช่
ท่านเป็นอดีตสวพอเขาควบคุมสวชุดนี้ได้หมดพอควบคุมสวปุ๊บเขาก็ กกตใช่ไหมเขาก็คุณอยากเป็นใช่ไหมคุณจะเป็นใช่ไหม
ใช่ อืม
เมื่อคุณอยากเป็นคุณจะเป็นแต่คุณต้องทำตามนี้นะแล้วก็ให้เขาเขียนใบลาออกมา
ใช่ อืม
คุณอยากเป็นปปชใช่ไหมคุณอยากจะเป็นก็มาจากสวทั้งหมด สุดท้ายบ้านเมืองเราจะไปอย่างไรอย่างไรอะท่าน
เละ
มันก็ไปไม่ได้เมื่อไปไม่ได้ปุ๊บประชาชนก็ออกมา
นี่อย่างไร นี่อย่าง
เมื่อออกมาปุ๊บก็มีการฆ่ากันอุ้ย
นี่อย่างอย่างอย่างพี่น้องที่กำแพงเพชรนะครับโทรมาบอกสักครู่ดิแล้วร้อนอยู่เลยครับ พี่น้องกำแพงเพชรบอกว่าวันที่แปดนี่นะครับเขาบอกว่าทางท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดกำแพงเพชร ถ้าไม่จริงจะตอบมานะครับ ผู้ว่ากำแพงเพชรสั่งนายอำเภอสั่งผู้ใหญ่บ้านกำนัน ให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละบ้านอาจารย์อาจารย์หนึ่งแก่น ขนชาวบ้านมาจับชาวบ้านมาหมู่ละสามสิบคน วันที่แปดนะ ชาวบ้านถามว่าไปทำไม ผู้ใหญ่บ้านมันก็บอกว่าไม่ทราบ นายอำเภอสั่ง เขาไปถามกำนันกำนันก็บอกไม่รู้เหมือนกัน แต่ถามว่ากำนันไปไหมไป ทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้านสรุปก็คือขนคนมานั่นแหละ ให้ได้บ้านละหมู่ละ หมู่ละสามสิบคน เอาไปจังหวัด แต่คนของเราก็ถามสืบเสาะสืบเสาะไปสอบมาบอกว่า อะตกลงตกลงเขาจะมาทำไมอ่ะคนของเราบอกว่า จะมาต่อต้าน จะมาต่อต้านไอ้
กปปส
กำนันสุเทพ นี่กำแพงเพชรนะ โดยที่มันไม่ยังไม่บอกว่าเอาไปทำไมอย่างโน้นอย่างนี้ ผมว่าเอ้าแล้วความคิดความอ่านเป็นยังไงกำนันที่นั่นล่ะเขาก็ว่าหางแดงทุกตัว นี่กำแพงเพชรนะ ทำไมมันโง่ขนาดนี้ล่ะ ก็แสดงว่ากำแพงเพชรวันนี้โง่กว่ายโสธรสิ ยโสธรไม่มีหรอครับ
เนี่ยท่านพูดมากระทบผม
เอารถบัสไปหกคันมีอยู่สามสิบตัวต่อคันน่ะนี่ยโสธรบ้านผมนะ
เต็มๆเลย
ต่อให้มีสสเป็นรัฐมนตรีเขาไม่มาหรอกครับชาวบ้านบอกว่า จะไปค้ากำนันสุเทพแล้วก็มีรัฐมนตรีไปสิ ไอ้ตัวรัฐมนตรีไปไหมล่ะ มันจะไม่แปลกใจเนี่ยจำได้มันมีครั้งหนึ่งสมัยก่อนน่ะ ไฟฟ้าลัดวงจร ที่กำแพงเพชรนี่
ไฟไหม้โรงเรียน
ห้าโรงนะพร้อมกัน แล้วเขาก็ว่ามีหลักฐานไอ้เสื้อตัวหนึ่งมันเสื้อกำนันเลย ถามว่าไอ้ดุลแสงสีแก้วคดีไปถึงไหนแล้วล่ะ สอบมันบ้างสิ